เห็ดหลังแหล่ ดอกเดียว บานเพอเวอร์เทาแล้วพี่น้อง ไม่ได้มาป่านี้สามวันแล้วนะคะ นี่จ้ะดอกหนึ่งเห็ดหลังแหล่ เอ้ย เก็บไปโฮมกันหลายๆ เห็นอีกละดอกหนึ่งพี่น้อง ไปเอาไปเอา มันมาเสียแต่ว่าอัน เห็ดหลังแหล่เกิดเป็นหยังจังอันนั้น เห็ดทานบ่มีป่านี่ปกติเห็ดทานป่านี่หลายหลายเด้อจ้ะ เราหายไปสาบสูญไปซื่อๆพี่น้อง ไม่รู้จะไปหาที่ไหน ปกติถ้าเห็ดหลังแหล่ออกเห็ดทานเริ่มจะออก อืมนี่ อันเล็ดพี่น้อง เฒ่าเบิด พอดีมาป่านี่สามมื้อเด้อจ้ะ ฝนตกหลายเนาะ ต้นไม้ใหญ่ป่านี่ เฮาบ่กล้าเข้า ง่าไม้หัก ทับหมู่นั่นแหละจ้ะ ก็เลยปล่อยให้เห็ดบานไปซะ มายามใดก็ได้เห็ด ไข่ยามนั่นล่ะจ้ะหม้องนี้หม้องดอกเพิ่น ไข่ตัวเพิ่น โผล่ออกมาอันข้างขอนไม้เนาะ บ่ดันใบไม้เอ่อขอนไม้ขึ้นมา ดอกบ่แปรบ่แปรบ่เปียก นี่ ข้างบนโคนนี้ดอกหนึ่ง เห็ดไข่โพนหรือเห็ดไข่ใหญ่นี่ล่ะค่ะ บ่ ตามหา เห็ดปวก เท่าใดมื้อแล้วก็บ่ออกแถวนี้ สิไปหาไสพี่น้อง ก็เลยโผล่ตะมุติมิเห็ดไข่ก็ได้พี่น้อง มันสิซ้ำสิป่นนี่พอป่นทุกมื้อค่ะ สี่ห้าดอก สามสี่ดอก ก็พอป่น เห็ดไข่เห็ดตะไคร้ มันยังดอกตุ่มๆอยู่ทางพุ่นสองดอกสามดอกพี่น้อง ท่านเอาเอาไว้เพิ่นใหญ่ก่อนเนาะ บ้านเพิ่นย่างกายเพิ่นยังดอกตุ่มๆเนาะขนาดดอกบานเพิ่นยังดอกน้อยขนาดนี้ ดอกตุ่มเพิ่นสิน้อยส่ำใดเฮาเลยแนมบ่เห็นจ้ะ ไปต่อ กำลังตุ่มๆอยู่เทิงบนก็มี ดันใบไม้ขึ้นมา เกือบแนมบ่เห็นพี่น้อง ดอกน้อยหลาย อะไรว่าบ่แม่น ยอดมาก ความสวยน่ารัก ตะเอ้อตะแอะ อีกกำลังบานดอกหนึ่ง เมื่อวานนี้มากับบ่พอกัน อื้อ ไข่เขียวจ้ะ มีหลายอย่างร่วมกัน <coughs> ถ้ามีเวลาก็สิไปเลี้ยงให้มึง ถ้าบ่มีเวลาก็ ยกไปให้คนเบิดโลด ขี้คร้าน ยามขี้คร้านมากลับเมื่อฮอดบ้านเมื่อยแท้เด้จะออกจากป่า บ่แม่นธรรมดา